พี่น้องมาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนเนาะทุกคน วันนี้เนาะแม่น้องไอติมจะพาเพื่อนๆเข้ามาพ่นยา ป้องกันแมลงก็คือ ดูเพื่อนๆมังคุดแตกอ่อนเพียบเลยเดือนนี้เนาะแต่แม่น้องไอติมก็พาเพื่อนๆมาฝนก็ตกลงมาพอดีเลย เดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่หนวด มา บอกเพื่อนๆว่าเราต้องรักษาอะไรต้องฉีดยาอะไรมั่ง เรามาติดตามฤดูกาลนี้เลยเพื่อนๆปะ พ่อใหญ่หนวดบรรยายเลยค่ะ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เคารพรัก วันนี้วันที่ 10 มิถุนายน 2567 มาพบกับพ่อใหญ่หนวดจากช่องแม่น้องไอติมลุยสวนแม่น้องไอติมเขาก็ลุยสวนอยู่นั่นแหละครับ พี่น้องพ่อใหญ่หนวดก็มาแจ้มแจ้มที่ช่องเพิ่นซื้อๆครับพ่อใหญ่หนวดวันนี้พ่อใหญ่หนวดที่ท่านเห็นนี้คือมังคุดนะครับ มังคุดทางภาคตะวันออกก็บอกไปเลยนะครับ บอกกันตรงๆไปเลยนะครับ คงจะหมดไปแล้วแหละครับ บางสวนครับ ก็เริ่มต้นเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ครับ พี่น้อง สำหรับมังคุดที่สวนของกับผมเอง หรือสวนของแม่น้องไอติมนี้ แตกใบอ่อนมาเยอะเลยครับ นี่ครับอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนแล้ว มีผลดีหรือผลเสียเอาไปชมกันเลยครับ ไปดูกันเลยครับ สำหรับมังคุดที่แตกใบอ่อนมาเดือนมิถุนายนนี้มีข้อดีตรงที่ว่าเขาจะได้ไม้มาหนึ่งรุ่นเลย หลังจากการ เก็บผลผลิตเสร็จเขาแตกใบอ่อนมาเลยครับพี่น้องเราก็โชคดี โชคดีตรงที่ว่าเราต้องเก็บใบเขาให้ดีนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาพ่นยาป้องกันแมลงก็นี้แหละครับ ก็กำลังพ่นอยู่ก็ฝนตกมาเราก็หยุดไปเลย แล้วทีนี้ ถ้าเรา เก็บใบรุ่นนี้เขาไว้ เราก็นับไปนะครับ เดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา จนไปถึงเดือนตุลา ครบ5 เดือน ถึงวันนั้นใบแก่เต็มที่เลยครับ5 เดือน โอกาสที่เขาจะแตกใบอ่อนก็มีนะครับ ถ้ามังคุดมีใบแก่5 ถึง 6 เดือน โอกาสที่เขาจะแตกใบอ่อนมาช่วงเดือนตุลาถามว่าดีไหมไม่ดีนะครับถือถ้าเขาแตกใบอ่อนมาช่วงเดือนตุลาไม่ดีนะครับอ้าวทำไมถึงไม่ดี ท่านก็นับไปอีกดิถ้าเขาแตกเดือนตุลา พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา โอ้เขาจะไปออกดอกช่วงเดือนนู่นกุมภาพันธ์เลยครับพี่น้องอ้าวก็บรรลัยสลับพี่น้องถ้าไปออกดอกเดือนนั้น แล้วทีนี้เราจะทำยังไง โอกาสที่เขาจะออกดอกในเดือนพฤศจิกายน ก็รุ่นนี้จะทำยังไงครับ เรานับไปเดือนตุลานะครับ ถ้าใบรุ่นนี้ เขาไปแก่ช่วงเดือนตุลาช่วงเดือนตุลานี้มันเป็นเดือนแห่งการแตกใบอ่อนของไม้ผล อ้าว เราจะทำยังไงเราไม่ให้เขาแตกใบอ่อน เราก็อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆเราไม่ต้องไปให้ปุ๋ย เราไม่ต้องไปฉีดยากระตุ้นเขา โอกาสที่เขาจะไม่แตกใบอ่อนก็มีมา แล้วความโชคดี ถ้าเขาไม่แตกใบอ่อนช่วงเดือนตุลาล่ะ เขาโอกาสที่จะไปออกดอกเดือนพฤศจิกา เพราะสถิติที่สวนของแม่น้องอาติมนี้ เขาออกดอกรุ่นแรกเมื่อวันที่ 15 ถึง 25 พฤศจิกายน เป็นรุ่นแรก ถามว่าถ้าออกเดือนนั้นล่ะ โอ้โห พี่น้องเอ๋ยกิโล200-300มันก็มีให้เห็น แต่มีเยอะไหม <laughs> ไม่มี มีหน่อยเดียวเองครับ นี่ครับ แตกใบอ่อนมาเยอะเลยครับพี่น้อง
แอบทุกต้นเลยอ่ะ
พูดง่ายๆว่าที่สวนของแม่น้องไอติมนี้มีมังคุดอยู่ประมาณ600กว่าต้น ก็ประมาณ 70% แล้วครับพี่น้อง 70% ออกไปใบออกไปแล้วละครับ แต่ถ้าไปถึงเดือนตุลานี่เราก็ไม่วัดดวงกันละครับพี่น้อง ถ้าเขาแตกใบอ่อนมาเดือนตุลาอีกหนึ่งครั้งก็บอกตามตรงแล้วครับไปออกดอกรุ่นสุดท้ายบันเทิงแล้วครับพี่น้องเราจะทำยังไงโปรดติดตามด้วยนะครับว่าสวนนี้เขาแตกใบอ่อนมาเยอะแล้วเราจะไปทำยังไงให้เขาออกดอกมารุ่นแรกๆนี่แหละครับพี่น้องถ้าออกดอกมารุ่นแรกๆก็บอกตามตรงนะครับตอนนั้นก็ได้ราคาไม่ว่าแต่อะไรก็ช่างนะครับไม่ว่าแต่มังคุดทุเรียนนะครับถ้าออกมาช่วงแรกๆมันก็ได้ราคาเอาหนูคนสังเกตดูดีๆนะครับ บางท่านก็ว่าเอ้าที่สวนของกับผมหรือสวนดิฉันเองมันทำไมไม่มีใบอ่อนเลยสวนของผมเป็นเช่นนี้นะครับผมเติมปุ๋ยอินทรีย์หรือขี้ไก่อัดเม็ดไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับพี่น้องตั้งแต่กลางๆเดือนพฤษภาคมตั้งแต่เก็บผลผลิตยังไม่หมดเลยเราเติมปุ๋ยอินทรีย์ลงไปแล้วแต่ปุ๋ยเคมีเรายังไม่ได้เติมนะใบอ่อนเข้ามาแล้วครับพี่น้องแต่ประมาณอีกไม่กี่วันนี่แหละเราจะเติมปุ๋ยอินทรีย์ให้เขาครับไม่ใช่ดิปุ๋ยเคมีให้เขาทางดิน ก็บางท่านก็ใส่สูตรเสมอบวกด้วย1500บางท่านก็สูตรเสมอบวกด้วย4600ก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันแต่แนวทางมันก็มาเหมือนกันนั่นแหละครับทำยังไงให้เขาแตกใบอ่อนมาแต่สวนของผมก็ออกมาเยอะแล้วแหละไอ้ทางใบเราก็จัดลงไปครับปุ๋ยสูตรเสมอแล้วก็มีแมกนีเซียมแคลเซียมโบรอนท่านก็จัดลงไปสูตรบางท่านก็ว่าไอ้จุลธาตุนั่นแหละธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมอยู่ในตัวของเขาหมดเลยท่านก็จัดลงไปเพื่อให้เขาใบหนาใบใหญ่มังคุดจะสวยผิวมันหูอยู่ครบก็ขึ้นอยู่กับใบของเขานี่ครับโรงครัวเขาอยู่ของเขานี่แหละครับพี่น้องเอ๋ย
ต้นกล้วย
โอ้แม่น้องไอติมทำอะไรอ่ะ
ตัดต้นกล้วยดูไม่ได้ตัดดูประมาณปีหนึ่งทุกคน
อ้าว
ขึ้นเยอะขนาดนี้เลย
ตัดต้นกล้วยบางท่านก็ว่าไปตัดเขาทำไมต้นกล้วยไอ้นี้เป็นกล้วยป่านะครับต้องตัดออกนะครับ <laughs> ไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะครับเป็นกล้วยป่าก็กินไม่ค่อยได้
ตัดให้เขาสังเคราะห์แสงไง
เพราะว่า
สังเคราะห์แสงของต้นมังคุด
มืดตึ๊บเลยจุดนี้ ถ้ามังคุดโดนคุมด้วยต้นไม้ใหญ่ๆต้นนั้นก็ไม่ออกดอกเหมือนกันนะครับเขาสังเคราะห์แสงไม่ได้พูดง่ายๆ เอาแม่น้องไอติมครับ กับผมเองก็มาแนะนำให้แค่นี้นะว่ามังคุด ถ้าเขาแตกใบอ่อนมาช่วงเดือนมิถุนายน โอกาสที่เขาจะไปแตกดอกอีกไม่ได้แตกดอกแตกใบอีกครั้งหนึ่งช่วงเดือนตุลา
เนี่ยเหมือนต้นนี้กำลังเป็นปากนกแก้ว
ไอช่วงเดือนตุลา มันมาแล้วนะ วันนี้เป็นปากนกแก้ว
นี่ใบไม่มี เนี่ยเขาเรียกปากนกแก้ว
ปากนกแก้วท่านก็พ่นยาป้องกันไว้ป้องกันหนอนไอช่วงนี้เป็นหนอนเฟียไฟยังไม่มีหรอกมันเป็นหน้าฝน
กัน เพราะมันเป็นหน้าฝน
เป็นหน้าฝน มังคุดเขามีศัตรูเขาอยู่สองอย่างเฟียไฟกับหนอนแค่นั้นแหละครับพี่น้อง ช่วงหนอนก็ช่วงที่เขาแตกใบอ่อนมานี่แหละเฟียไฟก็ช่วงที่เขาออกดอกมาก็แค่นั้นท่านก็ป้องกันไว้ให้ดีก็แล้วกันเอาช่วงทำยังไงไม่ให้เขาแตกใบอ่อนมาช่วงเดือนตุลาคมอีกครั้งหนึ่งเราก็ช่วงนั้นไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเขานะครับไม่ต้องไปให้น้ำนะครับให้อยู่นิ่งๆบางท่านก็ว่าให้ผมอยู่นิ่งๆไม่ไปทำอะไรเลยไม่ใช่นะครับท่านก็มาตัดต้นกล้วยนี่แหละได้ไม่ใช่ว่าให้ไปนอนอยู่บ้านนิ่งๆ
ต้นกล้วยทำสะอาดต้นเขา
เฉยๆคือว่า ไม่ต้องไปพ่นยาไม่ต้องไปพ่นปุ๋ยแล้วก็ไม่ต้องไปตัดแก่งกิ่งเขา กลุ่มนี้คือไปกระตุ้นให้เขาแตกใบอ่อนมาอีกหนึ่งครั้งเราไม่ต้องไปทำอะไร
ต้นเขาแตก
โอกาสถ้าเขาไม่แตกใบอ่อนมาเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาเราก็ยังพอมีความหวังรุ่นแรกๆของมังคุดเอาสำหรับวันนี้แม่น้องไอติมครับผมพอแต่เพียงเท่านี้ผมจะไปพ่นยาแล้วครับ
ก็จะมีก็ ขอบคุณพ่อใหญ่หนวดมากนะคะ
ครับผม
ขอบคุณที่มาชี้แจงในช่องแม่น้องไอติมบางครั้งแม่น้องไอติมก็ชี้แจงพูดไม่ถูกนะทุกคนแบบรู้เรื่องทุกอย่างแต่จับใช้คำไม่ถูกอาจจะพูดวนไปวนมาวนไปวนมาบางครั้งก็คนพูดฟังก็ยังแบบปวดหัวก็ขอโทษขออภัยนะคะ
ครับ สรุปแล้วเขาเอิ้นว่าปึก
นั่นแหละอะไรก็แล้วแต่ค่ะก็ไม่ได้ว่าอะไรก็น้อมรับค่ะ
บ่
ถ้าท่านอยากดูอีปึ๊ก อยากดูแบบนั้นก็เข้ามาดูได้แล้วก็เป็นคำๆไปเอาขอบคุณมากคุณยายหนวด
ครับผม
ขอบคุณค่ะ